เกิดแล้วบ่
ปลูกอ้อยวะ
ว่าเรื่องเกิดเนี่ยบ่อยากเว้า
เกิดอยู่แต่งัวกินบ่
ตายจ่อย
<laughs>
เขาเกิด
เจ้าคือกันแล้วก็เห็นงัวเวียนเวียนหาระวังมันบุเขาเด้อ
เกิดแล้วนอนึง
ฮะเกิดแล้ว
กบอ้อยเกิดแล้ว
อ้อยอ้อยยังคะ
อ้อยอันนี้แล้วโปะไว้คืนเฮือน
โอ้ปลูกไว้ขึ้นเฮือน
บ่ได้บ่ได้ขึ้นปีนี้ปีหน้าก็ขึ้น
ติดมาแล้ว
<laughs> ได้ขึ้นอยู่ดอกปีนี้ก็ได้เออ
บ่พาวให้เจ้า
อืม
แม่นแล้วโตมีครูมีของหมูตี้ลมพัดจ่อยๆอยู่
ว้า
เอ้ยเจ้าให้
บัด บัดคอยบอกให้หาบัดบ่หาเนาะพล <laughs>
หาอยู่
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนเนาะว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพ้อกันมานี่ก็ยังอยู่นี่แหละพี่น้องทางเฮือนน้องน้ำฝนนี่แหละ อ่าสาวบุญกาจักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี เฮาก็รอคอยแล้วก็ถามสาวบุญเข้ามาหลายว่า โอ้ยสาวบุญเอ้ยว่าซั่นมื้อใดสร้างสิมาเฮ็ดว่าซั่น <laughs> สบุญก็อยากให้มาคือกันพี่น้องแต่ว่าสบุญก็ยังให้คำตอบบ่ได้ ว่าสบุญก็สามสร้างอยู่ อ่า เพิ่นสะดวกพู้นแหละ จังว่าได้มาหา ลงมือว่าซั่นเนาะคันสบุญสิเว้าว่ามื้ออื่นหรือมื้อฮื้อหรือว่า สองสาม มื้อสิสบุญก็เว้าไปก่อน บ่ได้ อ่ามีแต่ติดตามเบิ่งนำกันว่า มื้อใดทางสร้างเพิ่นสิมาสบุญก็บอกให้บ่ได้ว่ามื้อนั้นมื้อนี้ มีแต่ถ้าลุ้นไปนำกันทางสบุญก็บ่ฮู้สิว่าคันสิเว้าว่ามามื้ออื่น ก็เพิ่นบ่มาก็อาจสิหาว่าสบุญนี่ขี้ตั๋ว เอฟ ซี อีก สบุญแฮ่งอยากให้มาพี่น้องสบุญก็อยากให้แล้วคือกันเพราะว่า งบเฮามันก็มีครบเบิดแล้วเนาะ ค่าสร้างนี่มีครบเบิดแล้ว มีแต่ให้ทางเพิ่นมาสาบอิหยังมาหยังก็ รอแต่จ่ายเงินแหล้วพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็ได้เนาะ อ่าเพราะว่า เพิ่นก็เวียกหลายนี่ อ่าทางสบุญก็เห็นใจสร้างนำบ่แม่นว่าเฮาสิไปเขียวไปขูดเพิ่นเพราะว่าทางพุ่นเวียกเพิ่นก็มี อ่าบ่แม่นว่ามีแต่บ่อนเฮาบ่อนเดียวจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าก่อนอื่นขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อ่ามีแต่เบิ่งไว้นำกันว่ามื้อใดเพิ่นสิมา โอ้เจ้าบ่ต้องไล่จับหรอกแนมเอา เฮ้ยผู้ไปเลย เออๆๆพี่น้องเอ้ยผู้แม่กับลูกไล่จับกัน อ่ะตามนั่นแหละพี่น้องตามที่สบุญได้เว้าออกไปนั่นแหละเนาะว่าทางสร้างเพิ่น อ่ายังบ่ได้ให้คำตอบว่า อ่าแน่ชัด อืมว่ามื้อใด มีแต่เพิ่นบอกว่าจัดแจงกันเบิ่งก่อนเด้อว่าซั่นเนาะ อ่าทาง เอฟ ซี เพิ่นก็โอ้ เพิ่นก็สิรอคอยอยากติดตามอยากเบิ่งอยากชมหั้นแหละ ว่ามันสิออกมาแบบใดมวดไร อืม คือว่าสร้างมันก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยที่เฮา อ่าได้เอาสร้างนี่แล้วเพราะว่าเฮา อ่ารู้จักกัน มาแต่ใดเนาะคันเฮาสิไป อ่า มีแต่รอคอยนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าเพิ่นได้มาลงมือแล้วก็บ่โดนดอกอืม เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆของเพิ่นเดี๋ยวก็แล้วเอง บ่แม่นว่าสิ เฮาก็ต้องคิดอ่าเห็นใจสร้างนำ เพราะว่าทางสร้างเฮาเวียกเพิ่นบ่แม่นมีอยู่บ่อนเดียว งมไปงมมาก็งมมานี่แล้วเนาะป้าได้กินหมักสลีผักใหญ่แท้นี่ อ่าสบายดี ผู้ทั้งสาวแตวก็อัดหูไว้อยู่มันได้สิได้ยิน <laughs> สบายดีเด้อ
อัดซื่อๆบ่ได้เปิด
เฮ้ออัดอีซื่อบ่
สี่กุมภาบ่
เอ้าข่อยก็สิได้หายัดหมอนมาซอยดองเนาะ
โดย
เว้อ
ยังเหิง
ยังเฮิงว่า
ไอ้แน่นจักอยู่ทีบได้บ่ฮู้
ว้าวอ้าวคันสิมีแล้วก็ฟ้าวมีนี่เดือนสองต่อเดือนสี่เนาะพล
โดย
คันว่าสิ
คันสิมีอะไรก็ขอให้ทันสิบสี่กุมภา
อืม แม่นบ่ คันสิเอามาเปิดตัวก็เอามาเปิดสิบสี่กุมภาเด้อ
คันบ่มีอะไรก็แล้ว เลยคันมีคันบ่มีอะไรก็แล้ว
เอา
เลย
แซวกันไปนี่แหละเอ้ยกันเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
นั่นนั่นอืม
เอา จะได้แบบนี้
อืม มันยังอีก เออฮู้เด้อพ่อเฒ่ามาเด้อบ่แม่นสิให้แอบแอวเราอีกบ่ได้เด้ <laughs> แล้วปบป้าอีกเด้
แล้วป๊อบอีกตัวนี้เห็นจอย
เออ
เลยเลย
โอ้ยลูกอีนายอันนี้ ใช้อันนั้นมันน่ะตะกี้คือมีอันนี้
น็อตมันออก
โอ
น็อตเฮีย้
น็อตมันเหีย
เลย
อืม เอาขี่ได้ไหม ขี่ได้ไหม
ตัวอันนี้ นี่
มันยังเป็นยังบาดนี่
ให้แม่ขี่
เอาไปเสื่องอีกแล้วก็ว่ามันเหียอีกไป
เอาเชิญเชิญ
มันจะ
ทำตก
ยุยุ
เอาเอาแข้งขึ้น
ยุ
แนมได้แนมได้
ได้
อืมแนมเฮ็ดโดเฮ็ดเป็นบ่
เห็นด้วยเห็นด้วย
ฮะเฮ็ดเป็นบ่
รถตกได้ป่ะ
รถรถเจ้าเป็นบ่ ฮะ เฮ็ดเป็นบ่ เสียงหยังฮะเสียงมักโลงควาย
เจ็บป่ะ
ไผมาขายมักสลีข้อยอยากมักสลีขาว
แสบคือมักเซรี่นะ
<laughs> แซ่บคือมักสลี คือบ่แซ่บคือมักแตงเนาะ <laughs> ลาบและปลานะ
อยากเสียบป่ะ
ลาบแล้วแล้วพอมันยังเว้นเนาะ ลาบแล้วก็คั่วกินกับผักกระเดาแซ่บเด้ หรือขี้ต้มกินก็แล้วแต่ อืม
กินหลายคนต้มก็แซ่บ
ข้อยยามหนาวสิข้อยมักกินลาบ ลาบปลาแล้วคั่วแล้วก็กินกับผักกะเดา
อืม
ถ้าผักกะเดาคืออันเรากินเว้นมันบ่ได้ขมใด
อืมแซ่บ
อื้อเอามาแต่ไสอะ
เห็นแล้วเขาให้
โอ้ มันบ่ขมนะ
ตัวเพิ่นว่าขอขอซื้อแหน่เพิ่นว่าบ่
มันมีต้นบ่เรือนเพิ่นมีต้นบ่
ให้ บ่เพิ่นเอามาแต่บ่อนอื่น
ต้นก็เอามาเถอะ
โอ้มันบ่ได้ขมแรงเนาะ
แซ่บ
มันกำลังสิโป่งยามนี่
เออ กินกับแจ่วกับปูก็แซ่บได้ อืม
เอ้าเอาหมดดีกว่า
อืม
กินเนาะ กินเนาะเอ้า
มื้อนั้นข้อยฮักฮักมื้อนั้นเนาะฝนเนาะเรากินจนสิเบิดเด้อมื้อนั้นเด้ที่ฮักให้เรามื้อน่ะ เหียนกินเหียนกินตกขี้ดินยังเก็บเอาอยู่
อึบอึบ อึบ
เฮ็ดโอ้ยขาชงใหญ่ช้ำเช็ด
เอา
เช็ด เช็ดล้ำอีกเลิศบ่นี่ลูกเราแฮงบ่คือหมู่อยู่
เอา
โอ้ย
สั่งเด้ พ่อเฒ่าท่านได้เลิกเวียกบ่
แม่ให้กินหันบ่กิน
บ่พ่อเฒ่าท่านได้มาติ
ยังอยู่ ห้าโมงบ่
มันบ่แซ่บ
อืมแล้วขี่รถนั่นไปบ่มื้อนี้
บ่
ฮะ
เบ็ดหมดเบ็ดเบ็ดยังสองขีดเพิ่นว่าย่านไปกลับบ่ฮอด
แล้วย่างเอา คือว่าสากไว้ เออแล้วย่างเอาบ่น่ะ
ย่างเอ้ามีหมู่ย่างนำ
เออ เออเออเออมีลุงกันที่เราอยู่ตูบหั่น
ลุงอยู่เฮือนชนพลนี่แหละย่างไปนำกัน
เออที่ตะกี้เรานอนอยู่นี่นะ เอาไปปลุกตูบอยู่
ย่างไปนำกันแหละ
อืมผู้บ่าวอะผู้บ่าวซำน้อยนำกัน <laughs> เชียวเราเราบ่มานะไปชูเมียทางใดสิว่าสิ <laughs> บ่เห็นแต่ดนแล้วสิว่าเรา
อ้าวก็ตอนเราอันนั้นแรกๆเราไปอยู่เฮือนนี่เฮือนนำ
โอ้โอ้
อืม
นี่หั่นก็เจ้าว่า ก็เจ้าว่าอันเอาทาง เนาะทางลูกนี่มีเมียแล้วว่ะ
อืม
ก็เลยว่าอ้าวมีเมียแล้วเอาเมียมาแต่ไส สุดท้ายว่าอ้าวขอสแตลเพิ่นไปนอนนำ เอ้าสร้างว่าแท้เอ้า ก็อยู่ๆกับผู้ชายไปอยู่กับผู้ชายแล้วเมียแล้วนะหั่นว่ะ สร้างว่าแท้
ผู้เฒ่าเอิ้นแบบคนบ่มีเมียไปนั่งเพิ่นมักผิงไฟนำกันได้ผู้เฒ่า
อืม
อืมเพิ่นมักผิงไฟแบบสิ
ไปแซวกันมา
ฮะ
แซวกันไปแซวกันมา
นั่นแหละเฮ็ดนั่งผิงไฟแล้วก็เว้าพื้นผู้สาวเด้อค่ะ
แบบเฮาก็เว้าเพิ่นผู้ชายว่า
เออผู้สาวนั่งผิงไฟก็เว้าพื้นผู้บ่าวแล้วบัดนี้เอ้าเจ้าสิไปเว้ากับไผจุพลเราก็มีผัว
ก็หั้นแหละจะว่าเฮาก็
เจ้าไปนั่งเว้าพื้นผู้บ่าวท้องใสได้ยินก็ <coughs> ได้อยู่เทิงผู้
มีพวกมีพวกก็เว้าได้
บ่เรื่องผู้บ่าวนี่เฮา
เว้าซื่อๆบ่
บ่ถนัด
เว้าได้
บ่ถนัดแล้วเอาโลด
มักแล้วเอาโลดบ่ต้องเว้ามัน
บ่ต้องเว้าเว้า
อืม
ว่าว่าโอ้
จะมีบ่
มีบ่วันนี้ก็มีบ่
อืม เออเว้าไปที่แหละพอได้หัวเนาะเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยมันหยังก็เว้าเบิดแหละมันหยังก็เว้าเบิดแหละเอ้ยโหลูกชายเพิ่นก็ได้
ยกลอย
อืมยกแล้วจะนำสิดีดหน้าผากเพิ่นหั่น
แม่
อืม
น่ะๆๆข้อยเว้าอยู่
หาเรื่องนะหาได้หาเรื่องแน่
<laughs> ข่อยเว้าอยู่หั่น อืม น่า เพิ่น
หายเลย
อืม
นี่ปะนี่เอาตัวนี้ก็ได้อืม
อืมปิ้นนั่นแหละเบิดมื้อนี่บัดนี้เด็กน้อยมักคือหยังนี่หากระวังได้มือจกก็หันเว้นอีกแล้วเจ้า
ใส่ลำอ้อยจะเกิดแล้วบ่
ปลูกอ้อยวะ
ว่าเรื่องเกิดเนี่ยว่าอยากว่า
เกิดอยู่แต่งัวกินบ่
กินแล้ว
ตายจ่อย
<laughs>
เขาเกิดแล้ว
เจ้าคือกันแล้วก็เห็นงัวเวียนเวียนหาระวังมันบุเขาเด้อ
เกิดแล้วนอหนึ่ง
ฮะเกิดแล้ว
กบอ้อยเกิดแล้ว
อ้อยอ้อยยังคะ
อ้อยอันนี้แล้วโปะไว้คืนเฮือน
โอ้ปลูกไว้คืนเฮือนเตรียมไว้บ่ยอดกล้วยยอดอ้อย
เลย
อืม
คันบ่ได้ก็พุ่นแล้วบ่ได้มีก็ไปลักเอาน้ำเพิ่น
<laughs> สิเป็นลากเพิ่นได้บ่สิขึ้นเฮือนเพิ่นใหม่เว้นอีกได้เจ้า
เพิ่นมันคือเพิ่นบ่ไล่มีบ่บ่ได้ไปหามาปลูกไว้
อืม อืมเดือนสองออกมาเลยเนาะเทื่อมันแล้วทันก็ขึ้นแล้วเดือนสอง
อึดบ่อ่อยบ่
นั่นแหละให้เจ้าหาให้แล้ว
ไปผู้เฮ็ดงานชวนอ้อยก็เอามา
โอ้ย ข่อยเห็นน้ำทางมาที่เทือนเอื้อยเจ้าหั่น
แม่
เออแถวนั้นมีบ่
โอ้เป็นป่าอยู่เนาะ
อืม
ไปเอาอย่างนั้นมา
ดีแล้ว
ป่าอ้อยเราข้างเฮือนเอื้อยสะพลนั่นดิ
ปลูกอ้อยปลูกกล้วย
โดย
อืมต้นกล้วยก็หายอดมัน
ปลูกกล้วยปลูกอ้อย
มัน กล้วยก็อ้อย <coughs>
น้ำวัดน้ำว่านี่แล้วขอน้ำครูบาเพิ่น
อืมขออยู่ไสก็ได้อยู่ดอกอืมคะแนนมันแล้วดอกเดี๋ยวนี้ <laughs> มันยังเย็นสบายอยู่นี่
มื้ออื่นขึ้นเฮือนใหม่
โอ้แม่นบ่
มื้อฮือมื้อหนึ่งพุ่นแหละยังอีกสองสามมื้อ
มือมันก็มา
โอ้แต่ว่าเพิ่นแล้วแล้วบ่โรงเรียนนี่
ยังอยู่ยังอัดควัน
อื
อัดควันข้างหน้า
มอือๆๆๆ
ข้างๆก็ติดแล้ว
สร้างทั้งข่อยบัดเพิ่นเฮ็ดเวียกทางพู้นให้มันแล้วก่อนน่ะว่าเออมีแต่รอคอยไปนี่แหละระวังเด้อระวังเด้อ
บ่ได้บ่ได้ขึ้นปีนี้ปีหน้าก็ขึ้น
ติดหมดแล้ว
<laughs> ได้ขึ้นอยู่ดอกปีนี้ก็ได้เออ
ข้าว บ่พาวให้เจ้า
อืม
แม่นแล้วโตมีครูมีของหมู่ตีลมพัดจ่อยๆอยู่
ว้า
เอ้ยรอให้
บัด บัดข่อยบอกให้หาบัดบ่หาเนาะพล
กับตัวนี้นำอืม
อืมพู้อืมพาปิ่นอยู่หั่นเบิดมื้อแหละลูกเจ้าฮะ
นี่นี่นั่งอยู่นี่นี่นั่งอยู่นี่นี่นั่งอยู่นี่อ่ะนั่งอยู่นี่นั่งลงเออเป็นบัดนี้เออ
เอออะปิ้นบัดนี้ เออ
อืมซื้อแล้ว
มันบ่ไป
เบิ่งแล้วตอนนี้เป็นตาคิงจมอยู่ได้เนาะ
เออ
อืมต่างกับตอนตะกี้หลาย
อีโอ้ยจอยแฮะ
จ่อยแห้งตอนน่ะ <coughs> เปลี่ยนไปเบิด
โอ้
อืม
ความหึนของคน
ปีนี้เท่าแล้ว
<laughs>
ปีหนึ่ง
เฒ่า
แขวกัดแขวกัดคางอยู่
ได้ครบปีหนึ่งบ่
โอ้
จักจัก
ปีปลาย
ปีจักเดือนนี่
ปีเจ็ดเดือนบ่
เสาร์เก้าเมษายนนี่สองปี
โอ้ยี่สิบเก้าเมษายนสองปีเกิดเดือนเมษา
เลย
อืม
เกิดก็เกิดวันเสาร์
เกิดวันเสาร์
ตั้งให้อาเสาก็ว่าบ่มัก
ตั้งให้เสาร์ก็บ่มัก
อาเสา
อืม
คนจีนเขาจะมักอาเสา
อืมเสาร์ บ่มักอาเสาร์ก็เอาเอาสี <laughs> สีใส
เอาสี สีใช่
เออข่อยบ่มักเสาข่อยมักสี <laughs> บ่มัก
สีใช่ก็ มัก
บ่
ว่าตั้งให้
หรือว่าบ่มักสุดท้ายคำฮู้ให้ข่อยเอิ้น
เขาหู <laughs> เนี่ย มักคำหู
<laughs> ข่อยบ่เอิ้นสีชัยจักเทื่อเด้ข่อยลงข่อยมีแต่เอิ้นคำฮู้ก็แต่ข่อยมา
คำหูนี่แนบปั๊บ
เอาจื้อได้ข่อยเอิ้นคำฮู้เลาสิแล่นมาหาเด้อใดเลาจื้อเด้
แม่นบ่ลูก
คำฮู้ คำฮู้
ปั๊บ
พี่ <laughs> เอ้ามันขี้ไห้เนาะข่อยก็เลยเอิ้น <laughs> ช่วงนั้นขี้ไห้แรง <laughs>
โอ้โห บักบิดบักเบี้ยวอยู่
หอนบ่
เออเอาแบบนี้แหละเจ้าลูกเจ้าบ่อยู่เจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้ <laughs> ห่าน
นี่แหละ
โอ้คักเด้บาดนี้ น่ะ
แต่ก่อนแฮงบ่ได้เห็น คนมาหลายคนนี่ก็จนบ่ได้กินข้าวกินน้ำ เพิ่นย้าน
บ่แต่กี้เรายังน้อยแหน่บัดนี้เราอาจสิลึงแล้วก็รู้จักความไปนำ
ย้าน ความทรงจำเก่าๆเพิ่นยังติดตาเพิ่นเพิ่นก็เลยย้าน
อืม อืม
อันนี้ใครแน่คือสิแม่นลืมแล้ว
แต่มัน ลืมแล้วด
ลืมแล้ว
โดนเติบแล้วเนาะ
หลายคนก็มีแต่คน มาโอ้มาลมดีๆมาเพิ่นก็เออ
<laughs> เออ มีแต่คนมาเว้าดีนำติ
แม่น
ก็ลืมไป
คนฮักแพง
โอ้เป็นตาสิเจ็บฝ่ามือแท้ๆ
จะพาจะได้ก็ลำอีกแล้ว <laughs>
โอ้ช่าง
นี่นี่
อืมบ่โดนดอกจั่งใดก็ลำต่ออีก
ฟาดใส่ฟาดใส่
เจ็บแล้ว
<laughs> ขี้คร้านยั่วอยู่เดี๋ยวนี้
เจ็บแล้ว
เออ
ปวด
เออ
มีบิดน้ำโอ้กัดแขวกัดขาโอ้ ปากยิ้มเยะ
<laughs> ปากจนบิดติ
ปากยิ้มเยะยิ้มเยะ
โอ้
โอ้ย
โอ้
ปากหัน
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาหนึ่งสองสาม
ปากจนกล้วย
ลุย
ลุยอึ๊บ
ลุย ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> โอ้ปากจนบิดพู้
เอ้ยกัดแขวใส่ กัดแขวใส่ จะเอา
ชอบเบิ่ง
แต่ว่าน่ะ ต่อยหน้าผากหันก็เอาอีกแล้ว
เวทอีกแล้วติ
เอาเว้นอีกแล้วสิ
อย่า อย่าแล้ว
ใครอยู่ดอกมื้อนี้แม่มันกินข้าวอิ่มมื้อนี้ <laughs> ใครอยู่ แต่ก่อนกินสองอย่างค่ำมันแล่นแล้วลูกให้ <laughs> มื้ออื่นก็ไปขึ้นเรือนใหม่ติไปหาเสีย หน้าร้านบ่มื้ออื่นนี่เออไผสิไปหาเสียหน้าร้านแถว
อยากน้ำสุดนี่แหละฮะ
<laughs> ย่างนำสุดโอ๊ยข้อยบ่ได้สนแน่เนาะ
แบบนี้แล้ว
สิเต็มลงได้
เออ เขาบ่ไล่มาดอก นุ่งหยังไปเขาก็บ่ไล่มาดอกเนาะ
โดย
ไปซอยดองเพื่อนมานั่นจัดสินแต้มไปเลย
เออ บ่ เขาเอาเงินนำอยู่บ่บัดนี้
เอาแล้วเบิดแสนหนึ่ง
ฮ้าน บ่ต้องใส่ชุดหยังดอก นุ่งหยังไปยื่นเงินให้เอาคือเก่า <laughs> ข้อยก็มื้ออื่นก็จักว่ามาก็สิช่วยๆอยู่ ไปดองอีกมื้ออื่น ดองก็ดองหลานตัวเองดอก
โดย
อ่า อยู่หลานตัวเองหากบ่ได้เฮ็ดอยู่เรือนตัวเองแบบว่า อ่า เฮ็ดอยู่เรือนเมียเลยสินะ เฮ็ด เฮ็ดอยู่บ่อนเดียวเลย
โดย
เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เราก็ไปช่วยเพิ่นอยู่บ่อนเรือนเมียเพิ่นน่ะก็แล้วเลยนะ แบบว่าบ่ต้องมาล้างถ้วยล้างบ่วงอยู่เรือนอีกสบาย <laughs> อือ จัดอยู่บ่อนเดียว
คันเป็นเฮานี่ล้างถ้วยล้างบวงมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เฮา
เอ้า
บ่อยากให้ฆ่าสัตว์หมดเท่านั้น
มัน มันเพิ่น เพิ่น เพิ่นบอกเด้ เพิ่นถามว่าสิเฮ็ดบ่อนเดียวบ่สินะเนาะ ก็เลยว่าเฮ็ดอยู่บ่อนเดียวก็ได้คือกัน เออ บ่อยากฆ่าสัตว์ก็ซื้อเอา มีอยู่เขาขายอยู่ตลาดบ่อึดเนาะ
แล้วคัน
โดย
อือ
เฮ็ดได้
เออ เจ้าก็เฮ็ดเอาบัดดองเจ้า
ยานเขาจะ
เจ้าบ่ต้องฆ่าสัตว์
ยานเขาจะว่าอ้าวบ่ได้บ่ได้บ่ได้ก็
ได้ เป็นหยังสิได้คะแนนจะมีเงิน
เออ
เออ
เขาบ่ได้ติว่าบ่ได้ได้แต่ว่าว่าแต่เงินเจ้าเพียงพอบ่
อืม อืม
แค่นั้นแหละ
เจ้าก็บ่ยาก เจ้าปลูกหมากหุ่งไว้หลายๆ เจ้าบ่อยากฆ่าสัตว์ <laughs> ปลูกหมากหุ่งไว้
<laughs> มักไม้ล้วนๆบ่
ฮะ เออ ปลูกหมากหุ่ง ปลูกผักไว้
พอดีเขาเอาคนละห้าพัน ห้าพันเสร็จแล้วบ่มีหยังเพราะว่าบ่ได้กินอาหารกิน
<laughs> กินแต่ตำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่งห้าพันพอ
<laughs>
<laughs>
อีกแล้ว อีกแล้ว
อันเด้
อืม
นั่งดูดิโอ้บ่เจ็บดอก
อืม ลางคนเพิ่นก็ซื้อเอา ผู้ใดเพิ่นบ่อยากฆ่าก็ผู้ใดเพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็อืม
แต่มันอันนั้นบ่ได้ดอกมันห้ามบ่ได้เรื่องเรื่องฆ่าสัตว์
อืมมันบ่ได้เนาะบ้านนอกเรามันเคย
เพราะว่ามันเป็นแบบ อันนี้เฮาอยู่แล้ว
เพนี้เฮา
อืมประเพณีบ้านเรา
แม่น
มันหักมี
เฮาบ่ฆ่าแต่ว่าเฮากินก็คือเก่าถ้าว่าฆ่าแล้วฆ่าตัวนี้แต่บ่บ่กินอันนี้ฆ่าตัวนี้ยังกินตัวนั้น
อืม อืม ว่าบ่ฆ่าไปกินซี้นมันอยู่ติ
ว่าบ่ฆ่าไปกินจีนมันคือเก่า
<laughs>
บ่ฆ่าฆ่าแล้วก็บ่กินเลย
ก็แค่แน่ อดเอา
จ้ำแจ่ว
เพราะ
เท่านั้นแหละมันบ่ได้ฆ่าสัตว์
เอาจั่งซี้บ่ยาก
ปลาแดกก็สัตว์คือกัน
ฮะก็บ่ต้องจ้ำปลาแดกอะ
มันหยังก็สัตว์เบิดหั้นแหละ มันเน่าแล้วเด้ปลาแดกอะ
โดย
อืม อืม
กินหน่อไม้เอา
ตายแล้วบ่ได้กินหยังเลยเนาะ
กินหน่อไม้ตำแจ่วแค่นั้นแหละ
หน่อไม้กับบ้านเฮาฮัก อันใดใหญ่ๆหั่น
มันก็มีชีวิตอยู่
ซ้ำนี่นี่ดังกวาก
มันมีชีวิต
<laughs> ตายแล้วเจ้าแต้วบ่ได้กินหยังเจ้าหน่อไม้ก็
<coughs> มาแล้ว
ไม่ใช่เด้บาดนี้
เสื้ออะไร
ใช้หลานเราบัดนี้
ไปแล้วนำเอื้อยเพิ่น
อืม
เอื้อยเพิ่นเลิกโรงเรียนแล้วไปแล้ว
อืม มาแต่ไส หยังเด้บัด หยังเด้บัดนี้ เกิบก็บ่ เกิบก็บ่ใส่
นะติดธงอยู่
โอ้ยสิจุไฟ แล้วสิเฮ็ดหยังวะนี่
ต้มข้าวมัน
ต้มข้าวมัน <laughs> เลาคือดุเนาะ โอ้โห
จะด่าครูปลายัง
ห่าแม่นหยังบาดนี่แม่นหยังบาด
ตักน้ำคูแตกพุ่นวะ
ฮะโอ้
โอ้
ตักน้ำคูแตก
ขุด เฮ็ดได้ไดจั่งให้มันแตกนั่น
กะหาไทยบ้านนี่นะลูก
บ่แล้วว่าผู้บ่าวจ้องนะ
หาแบบนี้เลย
เออ
ปกเว้ยไปแล้วกูเว้ย
หาบหน่วยเดียวจักบ่
กับกระตุกตุกหน่อย
เอ อ
มานั่ง
เพิ่นไปเอายานาง
มันได้หลุด ดีตัวมันบ่ดีดคางเนาะ
นั่นหลังมัน
เออ
เพิ่นเห็นน้ำเพิ่นร้านเพิ่นขุดใน
เฮ้ยไปแล้วกูคอยแตกแล้วเอาแถว
อือ
หันน่ะมันงาม
นั่งห้าปะนี้
โอ
ก็เลยว่าอยากตัก้มากินเบิ่ง
โอ
มันเอาไปขุดหน่อยนึง
้
แล้วหัวแล้วเดียว
เขาเจ้าขุดบ่เลิกบ่
ก็เจ้าขุดเพราะว่าช่วงนี้ก็เจ้าขุดเอาน้ำหันมันกินก็เย็นเพราะมันเป็นน้ำออกบ่อ
โอ
น้ำคำ
้
มันเป็นน้ำคำ
โอ้ยเนาะ
มันอยู่ดิอะ
อันนี้บ่ ตู้
ฮะ
อันนี้บ่
หาไปว่าไงว่าไง
เราว่า เอาจับเบิ่งดู
หามาหนึ่ง
โอ้
ปุกเฮ้ยไปยอมมึงเฮ้ยไปเลยกูก่อย
แม่คานบ่ได้ดีดหูบ่
มาได้เตะ กันมันเตะตาย
เพิ่นแม่คานเตะหูบ่แห้งเจ้า
มาคานกับ อยู่ในบ้านนี่แหละมาคานกันเลยไปตกก็ตก
มัน มัน
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ปลูกอยู่พุ่น
มันแตกแล้วยังเอามาอยู่มีแต่ปลูกขุดขี้ดินใช่แล้วปลูกบัดนี้
เอามา ไอ้ไอ้ ไอ้เมียนปลูกอันนั้นปลูกอันนี้
ปลูกผัก
ปลูกต้นไม้
ก็เรียกว่าโอ้เป่าเชื่อได้
ติดไว้เนาะ
โอ้
ยังไงก็ตกเกยโอ้นั่งนั่งนั่ง
เนี่ยเบิด
ส่งไว้
เบิดเลยเบิด
ยังมันคือเดินยังดำคือ
อ่าบ่จักหยังตัวนี้มือตึบตัวนี้เตอะเตรินนี่
หัวผู้เดียวพุ่นวะ
ฮะ
เพิ่นหัวผู้เดียว
<laughs> ผู้เดียวเตอะเติน
หัวผู้เดียวรักหัวผู้เดียวรักกูแตก
เฮ้ยไปแล้วก็ตกคอยไป
ไปแล้วแล้ววะ
เอาช่างนั่งหับบันนี้
อืมเบางามยอดสง่าย
นี่ลื่นหมูนี่หั่นหู
อืม บัดให้ก็บ่มีหม้องท่อเนาะ
หู หมูเฮ้ยกินหั่น
ให้ก็บ่มีผู้เปรียบ บัดหัวก็ลื่นเพิ่น
ผู้ใดงามๆในหูโลด
แม่นบ่ได้จังว่าฮู้ ได้จังว่าฮู้
เพิ่นงึกใส่ เขาถามว่ามักบ่
เออ เออ
คันคนขี้ร้ายนี่บ่มักนี่คนขี้ร้ายนี่บ่มัก มักบ่
มักเลยอยากเพิ่นแน่ให้เพิ่นแน่
น้ำพลว่า ข่อยบ่ยอมน้ำพลว่า โอ้คันให้เฮาเว้าผู้ใดงามๆสิมักบ่ได้งึกหัวดิ
แม่น
เออ
เฮาเบิ่งโทรศัพท์นี่เฮาเลื่อนไปฮอดแบบคนงามๆแหน่เพิ่นมักเพิ่นบ่ให้เลื่อนนี้
อื ม
เฮาเลื่อนนี้เพิ่นเลื่อนมา
โอ้ แม่นบ่แหบ แงบ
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 แงบบ่
แงบ
แงบ
บ่ขานคำฮู้
แงบแงบ
คำฮู้แม่นบ่
สีสีใส่
สิโกเกก
บ่คานหยังจักแนวเดี๋ยวนี้กำลังมัน เอาเด็กน้อยก็รู้ได้แต่ลูกข้อยแต่คราวยังน้อยแต่กี้น่ะ นั่งกินนั่นแบบว่าอยู่ตลาดเซโนเด้ แนมหน้า แนมหน้าเลาว่าเบิ่งหยัง สาวนี่งามแท้ล่ะว่า <laughs> บ่ผู้อ้าย
นี่บ่ เออ
อืม สาวนี่งามแท้นี่พ่อว่า
ขนาดร้านร้านข้อยที่ว่าพ่อพ่อแท้ๆหั้นไปกับร้านลูกเอื้อยหั้นออกไปข้างนอกออกไปซื้อแนวกิน
เออ
ผัดไปกับร้านบัดนี้เข้าร้านผู้สาว
อืม
เขาที่ว่าเพิ่นขายเครื่องหั้นนะเขาไปซื้อหั้นนะ แล้วเพิ่นหั้นไปเว้าใส่แม่แม่เฒ่าเพิ่นว่าอีพ่อลมผู้สาวก็คุยแบบว่าเท่าใดอันนี้เท่าใดอันนี้หั้นนะ
เออ
ไปลมผู้สาวอีแม่ว่า ผู้สาวไสจักอีพ่อลมผู้สาวงามงามผู้สาวร้านนั้น
<laughs>
แล้วดีแล้วมีผู้สาวเข้าเข้าร้านใดก็เข้าแต่ร้านนั้น
เออ
ไปยามใดก็เข้าแต่ร้านนั้นก็
เออ
มักมักผู้สาวร้านนั้นเห็นแล้วผู้สาว
เออ อืม
<laughs> ไปยกให้แม่
<chuckles>
เด็กน้อยเพิ่นรู้
เอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มีแต่เว้าหยอกเว้าหัวกันเด้อคลิปนี้เนาะอย่าถืออย่าสากันได้คลิปนี้ให้เว้าเล่นก็สิมาว่ากันเว้าอีหลีบ่ได้เด้อเนาะ
โดย
เออเว้าหยอกกันไปเด้อพี่น้องเด้อสิ
บ่มีหยังเว้าแล้วก็เว้าเว้าลิ้นไป
เออพากันคุยเล่นเรื่องผู้บ่าวผู้สาวเรื่อง ชาวแตวนี่แหล้ว เราเป็นผู้สาวเนาะ
โดย
เออเฮาบ่นั่นดอกเฮาผู้ผู้สาวผู้นั้นกะ <laughs> คันแซวเรา
เฮา เฮากับผู้สาวคือกัน
กับผู้สาวกัน
นี่โอ๊ยอุ๊ยเราเว้า คักคือหยังนี่มีตู้ฮะเออ
ผู้สาวมือสอง
เออ อืม <laughs> เราเว้านี่ม่วนคือหยังนี่ <laughs> คันเราเว้าพื้นผู้บ่าวให้ฟังนี่
<laughs> เห็นกันวันเขาเห็นมันบอกนายเพียงอบัวข้างในนี่
โอ้คู่แตกเหรอ
นั่งอยู่เดียว
ผู้แท้ เขาเฮ็ดให้เป็นหยังล่ะวะ
โอ้ตายแล้วขู่ไปเลย
เออไปซะเดี๋ยวข้อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อเออโดย
โดยเดินทางปลอดภัย
หักต้นต้นต้นเต้นแล้ว
โดยสบายด
ขึ้นจะหักหัก
ี
โดย
นะพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็สบุญเว้าหยอกเว้าใหญ่กันไปอย่าหัวอย่าถืออย่าสากันเด้อพี่น้องเด้อเนาะถือว่าเว้าหยอกกันพอได้มีอ่าชีวิตชีวาพี่น้องเอ้ยพอได้เปลี่ยนบรรยากาศแน่เนาะอ่ะจังใดก็ คลิปนี้สบุญก็สิขอจบก่อน ขอบคุณขอบคุณที่เข้าเบิ่งเข้าชมเด้อเนาะสากว่าสบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไปแล้วพี่น้องสำบายดี